ครับสวัสดีครับพี่แจ็ค
ครับคุณอ้ำ
ครับวันนี้ผมก็จะมาเล่าเรื่องประสบการณ์ของผมครับที่ ผมกับแฟน ได้เจอร่วมกันครับก็คือ ผมกับแฟนครับ ได้ขับรถ ไปเที่ยวต่างจังหวัดครับตอนนั้นก็ประมาณสามทุ่มได้ครับคือยังไม่ได้จองโรงแรมหรือมีที่พักนะครับด้วยความที่ ผม กลัวแฟนจะกวนครับก็เลยแอบใส่ยานอนหลับไว้ใน น้ำให้แฟนกินครับเพื่อให้แฟนนอนหลับจะไม่ได้กังวลอะไรนะครับ คือผมก็ขับรถไปสักพักหนึ่งแฟนก็เริ่มหลับ ตอนแรกผมก็ผ่าน ผ่านร้านคาราโอเกะครับ ผมก็คิดในใจเอ๊ะแฟนผมหลับหรือยัง เอ้ยเอาสิต่อสักขับต่อสักห้านาทีดีกว่า เอาให้ชัวร์ๆแน่ใจ ทีนี้ขับได้ไปสักพักหนึ่งผมก็เลย หยิบมือถือขึ้นมาครับ ดู จี พี เอส ว่า ร้านนวดใกล้ฉัน ครับแล้วทีนี้ผมก็เจอร้านหนึ่งครับผมก็เลย ขี่รถ ไปที่ หมุดหมายตรงนั้นนะครับ พอไปถึงผมก็ คือสตาร์ทรถไว้นะครับไม่ ให้ ให้แฟนหลับในรถผมก็รีบ ไปเรียกหมอครับ คิดว่าประมาณสักสิบห้านาทีก็คงเสร็จแล้วมั้ง ผมก็รีบ ไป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 ผมไม่ได้นวดครับผมก็ไปทำอันนั้นเลยครับ เสร็จกิจสักประมาณสิบห้านาทีได้ครับผมก็ลงมา ผมเปิดรถขึ้นมาครับ เจอแฟนลืมตาครับ คือมันไม่ได้นอนครับมันแกล้งนอนครับ หลังจากนั้นผมก็โดนชุดใหญ่ครับเรื่องก็ประมาณเท่านี้ครับพี่แจ็ค
โอเคคุณอ้ำยังไงขอบคุณมากๆที่เล่าเรื่องนี้